สวัสดีนะ ฉันชื่อคิมน่ะ เออ นี่ตอนนี้ฉันก็นั่งเรียนอยู่ภาษาห้องเออ ตอนนี้ฉันก็นั่งเรียนอยู่ทุย ตอนนี้ฉันนั่งเรียนภาษาอังกฤษอยู่น่ะ ตอนนี้ฉันอยู่กับเพื่อนๆหลายคนมากเลยนะ จริงๆมีนี่มีตัวมีตัวมอดมาด้วยแหละจริงๆนะ ฉันไม่ได้โกหกน่ะ
อีพวกนี้เป็นมอดแล้วเนี่ย
เนี่ย
พอมันแนะนำถึงมอดอีพวกนี้เข้ามาเลย
ฉันอยู่หลายคนจริงๆนะ จริงๆแล้วฉัน
หน้ากูขาวนะ
ไม่มีดังเว้ย
แต่หน้ากูขาวนะ แต่หน้ามึงดำว่ะ
คิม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 ทำคิมทำหน้าดำเฮ้ยหน้าขาวหน้าขาวแล้ว เอาเสียงด้วยเอาเสียงด้วย
ให้เกียรติใบหน้าและทรงผมฉันด้วย
ไม่เอาน้ำมันแพง
ไม่ได้สร้างภาพนะ พี่เกียรติจดทะเบียน ไฟแพงน้ำมันแพง
เอ้ยไม่มีดั้งก็เอาไว้อย่างงี้ ไม่มีดั้งก็เอาไว้อย่างงี้ไว้บังเลย
เออ ไฟแพงน้ำมันแพง พี่เกียรติจดทะเบียน โอเคป่ะ
มึงชื่ออะไรกันบ้างมึงแนะนำ
ชื่อบอล
เอาทีละคนโบคู่กับบอล
บอล บอล บอลบอลบอล
สวัสดีนะฉันชื่อคิมน่ะ
อ๋อเราคู่กัน
สแตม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 
เปิดประตูบ้านนี้
สแตมมันทำไมต้องหันกล้อง
อุ้ยขาวขาวมุมนี้ขาวเว้ย
เฮ้ย
เออขาวจริงด้วย
สวัสดีนะ
หน้าขาวมากเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ จริงๆนะ ฉันพูดจริงนะ ฉันไม่เคยโกหกนะ จริงๆนะพี่ชายนะ ฉันไม่เคยโกหกเลยจะจะส่องอะไรฉันน่ะ
ไม่มีสแกม
ดูฉันหน้าฉันสิหน้าฉันน่ารักมากเลยน่ะ
อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นเพื่อนคิมนะคะ
จริงๆนะ
เพื่อนคิมที่อยู่ห้องก็จะเป็นปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเขาจะสติสตังค์จะไม่ค่อยดีนะคะ
หนึ่งสอง
คนนี้
มาเดี๋ยวเอาเสียงเอาเสียง
เฮ้ยเราอยากได้
แบบอย่ามายุ่งกับฉันเอาแบบเมื่อคืน
สวัสดี
แม่ไม่ให้เขาบ้าน แม่ไม่ให้เขาบ้าน
ฮะ
พ่อ พ่อ
พ่อพ่อไม่เข้าบ้าน
พ่อบอกว่าเข้ามาเข้ามา
พ่อบอกว่าเข้ามาเข้ามาแล้วแม่บอกว่าเข้ามาได้ แต่พ่อไม่ให้เข้าบ้าน พ่อล็อกประตูแล้ว จริงๆฉันไม่โกหกนะ
เอาไงต่อ
จันเอาน้ำแข็งมาถูหลังให้ฉันสิ จริงๆนะพี่ชายฉันไม่ได้โกหกนะ ไม่นะพี่ชายไม่เคยฟังอะไรฉันเลยนะจันเอาน้ำแข็งมาถูหลังให้ฉันสิ แค่นี้แหละบ๊ายบาย